ค้าต้องมาหาเองครับ
โอ้
ครับผม
ครับผม
จ้า
คือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ต้อง6 โมงเช้ายันวันอาทิตย์เลยครับ
โอ้ครับผมครับขอบคุณนะครับขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับ
ประมาณ6 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครับ
ครับผมของเราก็จะเป็นโมเดล
โมเดลหุ่นยนต์
อ๋อโมเดลหุ่นยนต์นะคือ
ครับของญี่ปุ่นของแท้
อ๋อ ก็คือถ้าท่านใดหายากต้องมาที่นี่นะ
ได้ครับตอนนี้ลือแหล่งเลยครับผมทุกเสาร์
อ๋อครับผม อ๋อ
บ่าย 3ยันถึงเช้ามืดและต่อด้วยเช้าวันอาทิตย์ยันถึงบ่าย
อ๋อเหรอครับ
3 โมงเย็น
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็ มาเริ่มต้นที่ ถนน อันนี้เขาเรียกถนนเสือป่าเหรอ อ๋อตลาดคลองถมนะครับตลาดคลองถมก็ อยู่ตรงนั้นเป็นแยกถนนเสือป่านะครับ คือตลาดนี้เขามีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่าย 3ยันถึงเช้ามืดและต่อด้วยเช้าวันอาทิตย์ยันถึงบ่าย
อ๋อเหรอครับ
3 โมงเย็น
อ๋อครับผมก็เป็นพวกตลาดมือสองอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับมีทุกอย่างทั้งมือหนึ่งมือสองมีทุกอย่างในนี้เรา
มีทุกอย่างคือ บางทีของที่เราหายากอะไรใช่ไหม
ถูกต้องครับบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่น
อ๋อ
arm Harley-Davidson อย่างเงี้ย
นี่นะครับ
arm แท้ๆเราก็ไปหาตรงไหนมันไม่มี
นี่ครับ อ๋อนี่
ของอเมริกาเราก็ได้มาจากตรงเนี้ย
อืม
ทุกคนที่อยากได้อะไรครับตรงนี้ก็คือกลายเป็นจุดศูนย์รวม
อ๋อ
ของสินค้าทุกอย่างก็มารวมอยู่ตรงนี้หมดนะ
ครับผม คือเราต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยไหมความมืด
บางคนเขาก็ใช้แค่โทรศัพท์ส่อง้
โอ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีไฟฉายเนาะ
ก็ไม่แค่นั้นก็ โทรศัพท์ส่องแล้วก็ดูเอาแล้วแต่เราพึงพอใจสินค้า
อ๋อ อ๋อครับ ครับขออนุญาตถ่ายหน้าพ่อค้าหน่อยขอบคุณนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ครับผมครับผม ครับ
ขอโทษครับผมเดี๋ยวขอเดินดูนิดนึงนะครับ
คุณพี่กระวนด้านในเราจะได้ location ทุกอย่างที่ครบ
อ๋อ
มันจะมีหลากหลายอย่างจักรยานรองเท้าเสื้อผ้ามีทุกอย่าง
ครับผม อ๋อมีข้างในด้วยนะ
สิ่งไหนที่หากันไม่ได้มาหาที่นี่มักจะได้กลับกันไป
อ๋อ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเดินกันไปนะครับ ก็จะเป็นสินค้ามือสองนะครับของหายาก นะครับบางคนเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้นะครับ คือเขาบอกว่าตั้งแต่ บ่าย 3จนถึงเช้าก็มีนะครับ ของเก่าของสะสมนะครับ ของหายากต้องมาที่นี่นะครับผมตลาดคลองถมนะครับ เดี๋ยวนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของเขานิดนึงขออนุญาตนะครับ ครับผมก็เดินเข้ามาในซอยนะครับก็ ค่อนข้างลึกลับนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าเข้ามาในซอยตรงไหน เนี่ยครับ <laughs> เป็นของเก่านะครับ ของสะสมนะครับ คือของอันไหนหาไม่ได้ต้องมาที่นี่นะครับ คือเยอะมากเลย ใครรื้อได้รื้อไปนะครับ เดี๋ยวผมดูข้างในนิดนึงนะครับ นี่ เยอะเลย ส่วนมากเป็นของอะไรครับ
เป็นของมือสองครับ
ของมือสองนะครับคือเราต้องรื้อต้องค้นเองใช่ไหม
ของมือสอง ใช่ครับผมไม่ต้องรื้อค้นเอาเองว่าลูกค้าต้องมาหาเอาเองครับ
โอ้โหครับผม
ครับผม จ้า
คือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ต้อง6 โมงเช้ายันวันอาทิตย์เลยครับ
โอ้ครับผมครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับต้องขอบคุณเจ้าของที่นะครับ
ครับ ครับ
ที่เขาอนุญาตให้เราถ่ายนะครับ คือต้องขออภัยบางคนนะครับ คือเราบางคนก็ไม่อยากเห็นหน้านะครับ เดี๋ยวผมเดินดู เนี่ยนะครับ คือ ต้องบอกว่าของบางอย่างที่เราคิดว่ามันขายไม่ได้มันก็ขายได้นะครับ นี่เห็นไหม เต็มเลย คนรื้อเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่รื้อ นะครับ บางร้านเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ คือ เราก็จะพยายามถ่ายส่วนที่เขาให้ถ่ายนะครับ เนี่ยครับ คือวันนี้พาเดินชมแล้วกันนะครับ ผมมาประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับ ผมมาทุ่มครึ่งก็ เป็นช่วงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเดินไป ดูส่วนอื่นนะครับ อาจจะมีเป็นบางหย่อมนะครับ ถ้าเดินมาตรงนี้นะครับ ปกติตรงเนี้ย ถ้าเป็นกลางวันจะหนาแน่นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เข้ามาขายช่วงกลางคืนนะครับ คือช่วงกลางวันก็จะเปลี่ยนกะกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณกระเป๋าสะพาย พวกเสื้อผ้านะครับ ของเก่าก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งเลย ผมพาไปเดินนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเจาะจงสักเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนิดนึง ผมกลัวเขาด่าผมนะไม่ใช่อะไรเนี่ย คือต้องบอกว่าบางอย่างในคลองถมนะครับ ก็อาจจะเป็น มาในสิ่งที่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่หรือเปล่านะครับ อันนี้พูดรวมๆนะอย่าว่ากัน คืออันนี้พูดตามตรงนะครับ ผม นี่ถ้าอยากได้ของดีของ หายากนี่รองเท้าเห็นไหม คู่เท่าไหร่ไม่รู้อะ กางเกง นี่กางเกงฝั่งนี้10 บาท เนี่ยเห็นไหม10 บาท เกง10 บาทนะครับ รองเท้า โอ้รองเท้าเขาขายก็แพงอยู่นะ1,000 กว่านะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตลาดปกตินะครับ เดี๋ยวไปดู สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเดินให้สุดตรงนี้ก่อน ให้รู้ว่าส่วนตรงซอยเนี้ย ผมเดินไวไหมเนี่ย อุปกรณ์ไอทีซะเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูฝั่ง ด้านในแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนด้านในนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกกระเป๋า อาจจะมืดนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย คือตรงเนี้ยตอนกลางวันเนี่ย กลุ่มที่เขาขายกลางวันน่ะจะเยอะนะครับแล้วก็จะแน่นกว่านี้นะเดินแทบไม่ได้เลยแถวเนี้ย ตอนนี้ก็โล่งแล้วล่ะเดี๋ยวผมเดินทะลุไปด้านหลังแล้วกันนะครับ ผมจะพาไปเดินริมถนนดีกว่า ดูแล้วไม่น่าจะ มีของเก่านะครับ ครับผมนี่ก็ เป็นตลาดช่วงกลางคืนนะครับ ผมมาเดินฝั่งริมถนนก่อนแล้วกันนะครับ มีพวก กล้องถ่ายรูปโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ ร้านไหนเขาไม่อยากให้เราถ่ายเราก็จะไม่ถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ พระเครื่องนะครับส่วนมากก็จะมีพระเครื่องนี่ อย่างคนเนี้ยขายพระเครื่องนะ โทรศัพท์มือสองนะครับเครื่องอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ก็จะด่าผมไหมเนี่ย โทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ เขาน่าจะซื้อไปเอาอะไรนะครับคือนี่ อันนี้คือส่วนที่เป็น ฝั่งริมถนน เยาวราชนะครับ <laughs> ขออภัยครับ ถ้าเดินก็คือเดินริมนี้ครับ ตลาดก็จะมีไปถึงประมาณสัก เที่ยงคืนนะถ้าส่วนมากนะครับ แต่บางคนก็บอกว่า ตลาดมี ทั้งคืนถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่บ่าย 3นะครับผมไม่แน่ใจนะ อ๋อครับขอโทษครับ เอา เดินต่อไปครับ บางคนก็ไม่อยากให้ถ่าย <laughs> ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับก็ถ่ายดูไปเรื่อยๆนะ ต้องขออภัยด้วย เยอะมากเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกพระเครื่องนะครับ คือริมถนนนี้ก็จะขายแบบมีอะไรก็มาขายนะครับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยโอเคครับ นี่เห็นไหม พวกกำไลพวกสร้อยพวกพระนะครับโอเค เดินต่อไปครับตรงนั้นก็มืดนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ตรงนี้หน้าเซเว่นก็สว่างหน่อยนะครับ รองเท้าเก่าดีครับ โน่นนะครับยาวถึงโน่นนะครับ ขายถึงกี่โมงนี่ครับ
4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มเหรอครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
บ้าง5 ทุ่มบ้างแล้ว
อ๋อ ขายตั้งแต่เช้ายัน ขายไปจนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับถ้าใครจะมาเดินนะครับให้มาเดินตั้งแต่ประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งน่าจะถึงประมาณสัก บางคนบอกว่าถึงเช้านะครับก็คือถ้าหาอะไรไม่เจอให้มาหาที่นี่นะครับเยอะมาก คือต้องบอกว่าถ้าเดินนะครับต้องเดินให้สุดทางโน้นนะครับ ขออภัยถ่ายแวบๆนิดนึงโอ๊ยเหงื่อเข้าตาผม โอเคเดินไวหน่อยนะครับ โอเคครับไปฝั่งโน้นแล้วกันไป ข้ามฝั่งโน้น ช่วงนี้คนเยอะ โอเคครับเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอโทษครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับถ้าท่านใดที่อยากได้แบบตัวการ์ตูนที่เป็นแนวสะสมอะ ตัวการ์ตูนแบบดังๆเนี่ย เขามีเยอะมากเลยตัวการ์ตูนสะสมนะครับ คือถ้าอยากมาหาเนี่ยให้มาหาที่นี่เลยเนี่ยเยอะจริงๆ โมเดล เป็น ก็จะเป็นพวกโมเดลการ์ตูนนะครับ ครับ โมเดลการ์ตูนเยอะมาก คือถ้าจะมาค้นหาให้มาหาที่นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นหงอคง เป็นอะไรมั่งตัวการ์ตูนดังๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครตามหานะครับก็ขอเชิญนะครับตลาด คลองถมในช่วงกลางคืนนะครับ โอเคเราเดินต่อไปทางโน้นนะครับ ขอบคุณเจ้าของร้านที่เขาให้ถ่ายนะครับ ถ้าผมกล้องผมวูบไปวูบมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมถ่ายแบบ เดินไปด้วยแล้วหนักด้วยนะครับที่ถือเนี่ย ดูด้วยกันช้าๆแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปย้ำในจุดที่เป็น ของเขาสักเท่าไหร่นะครับถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับแผ่นซีดี แผ่นดีวีดี สร้อยถักนะครับเชือกถักพวกนี้กำไล หมวกนะครับ ขอโทษครับ อย่างพวก เสื้อมือสองก็จะเป็นเสื้อที่มี เขาเรียกว่าเสื้อมีแบรนด์มียี่ห้อแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับอันนี้ นะ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่สะสมโมเดล พวกโมเดลพวกการ์ตูนนะครับคือต้องมาดูที่นี่นะ เหมือนกับว่าเยอะเยอะนะตรงเนี้ย โหโทรศัพท์เก่า โอ้โหเยอะฝั่งนี้เยอะมาก เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสะสมนะครับ อุ๊ยขอโทษ ตลับเทปก็มีนะครับ กระเป๋านะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากร้อนนะครับก็มาเดินในช่วงกลางคืนนะครับนี่ เห็นไหมพวกโมเดลการ์ตูน ตัวเล็กๆพวกแผ่นซีดีแผ่นดีวีดีนะครับ รองเท้านะครับผมเคยมา รอบหนึ่งนะครับตลาดนี้นะตลาดคลองถมผมมากลางคืนนะครับ ผมมาช่วงประมาณสัก3 ทุ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้มาไวหน่อยนี่ประมาณสัก2 ทุ่มได้แล้วล่ะ ตัวการ์ตูนเยอะเลย ผมร้อน อันนี้เป็นพวกโมเดลการ์ตูนนะครับ มันก็จะอยู่ริมถนนยาวไปจนถึงโน่นนะครับแยก อะไร ABS นะครับ ถึงโน่นน่ะ โอ้นี่ นี่เลย โอ้โห ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายนิดนึง นะครับ เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับ โมเดล หุ่นรบ การ์ตูนนะครับด้านบนนะครับ ขบวนการต่างๆนะครับก็คือต้องมารวมอยู่ที่นี่เลยแหละ สมัยเด็กโคตรชอบเลยเนี่ย เนี่ยครับ หุ่นรบต่างๆนะครับ กระบวนการอะไรบ้างเนี่ย ครับผม สัมภาษณ์ได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
ไม่สัมภาษณ์พ่อค้าหน่อยคือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ประมาณ 6 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครับ
ครับผมของเราก็จะเป็นโมเดล
โมเดลหุ่นยนต์
อ๋อโมเดลหุ่นยนต์นะคือ
ครับของญี่ปุ่นของแท้
อ๋อ ก็คือถ้าท่านใดหายากต้องมาที่นี่นะ
ได้ครับตอนนี้ลือแหล่งเลยครับผมทุกเสาร์
อ๋อครับผม อ๋อบอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหม
ครับ อ่ะ
มีเบอร์โทรไหมติดต่อได้ไหม
อ่า
ต้องมาดูเองใช่ไหม
มาดูเองดีกว่าครับมาคุยกันหน้าร้านดีกว่า
โอเคครับขอบคุณครับขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ นี่ไปลง YouTube ใช่ไหมพี่
นะครับนี่ ใช่ครับผมพจน์คนยโสนะครับ
โอเค
ช่องพจน์คนยโสเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมาแนะนำตลาดมือสองครับ เอาเหรอเอาเหรอ
สัมภาษณ์ไม่รู้เยอะคนนี้รู้เยอะผมไม่รู้เยอะ
อ๋อ <laughs> มีคนบอกไม่รู้เยอะ <laughs> คือต้องขออนุญาตนิดนึงคือบางคนไม่เข้าใจบางคนก็บอกว่ามาถ่ายแบบฉาบฉวยโดนด่าก็มีนะผมว่า <laughs> อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดินดูนะครับ
ไม่มีใครด่าครับ
โอเคครับนี่เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับ
เก่างานคุณ
ของแท้จากญี่ปุ่นเนี่ยนะเพราะว่าเนี่ย คือท่านใดที่หาไม่เจอนะต้องมาที่นี่นะครับ โอ้การ์ตูนเพียบ ตอนนี้ก็ น่าจะถึงโน่นนะครับ ผมเดินไปดูฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ